สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับผม ช่องรถไถมือสองศรีสะเกษลานพีซีแทรกเตอร์อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม เมื่อนี้นะครับผม มานำเสนอนะครับผม มานำเสนอคูโบต้า สี่สิบเจ็ด แรกนะครับท่านใดเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อพี่น้องครับผม รถเข้ามาใหม่นะครับผม รถเข้ามาใหม่ ลูกค้าเอามา turn นะครับผม เอามา turn ยันมาห้าสิบเจ็ดนะครับ เอามา turn วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ นะครับผม รถก็งามๆอยู่ สวยๆพร้อมใส่เครื่องเกียร์ดีนะครับผม ยางหน้าหลังก็ใส่โดนๆน้ำบ่อดันบ่อไอนะครับพี่น้อง สีสันนี่มีเก็บให้สวยงามเนาะครับ เก็บสีให้ สวยๆเลย นะครับผม หางบ่อกระตุกนะครับ รถเพิ่งมาหอดครับพี่น้อง ได้มาเฉพาะด้านหน้านะครับ พันหลังนี่ผมสิใส่พันหลังใหม่นะครับ เป็นพันนี่นะครับ พันพวกนี้เลย ครับ พันใหม่พันห้านะครับ รถก็สวยๆนะครับผม สวยๆเลย พร้อมใส่พร้อมสอยนะครับ หางเหิงบ่มีกระตุกนะครับผม ช่วงลงช่วงล่างแห่งนะครับ สีสันสวยๆครับผม หางเหิงบ่มีกระตุกครับ สวยๆ รถสตาร์ทง่ายนะครับ ด้านหน้าขึ้นไว้ลงไว้นะครับผม หางบ่มีกระตุกเด้อพี่น้อง พี ที โอ หมุนปกตินะครับ น้ำบ่มีดันนะครับ บ่ไอครับผม น้ำบ่ดันบ่ไอนะครับหางหางบ่มีกระตุกหรอกพี่น้อง ของเหลวคันนี้ก็ของเหลวใหม่ทั้งคัน ของเหลวใหม่ทั้งคันครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวผมแลนเดินหน้าถอยหลังนะครับ อ๋อลงเบิงลูกปืน ลูกปืนรอนาแน่นนะครับพี่น้อง ลูกหมากแน่นนะครับ โอ้แน่นตึ๊บเลยครับพี่น้อง ลูกหมากกันแน่น ครับโฟวิว โฟวิวใส่งานแต่ปกตินะครับคาดหนากันเหลือหลาย ครับตั้งได้อีกหลายเติบ เดี๋ยวผมแลนเดินหน้าถอยหลังให้เบิ่งครับ ก็ถือว่าสวยๆนะครับผมพร้อมใส่พร้อมสอยนะครับ พร้อมใส่พร้อมสอยสวยๆเลย สนใจก็โทรมาเด้อพี่น้องเด้อศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ปีห้าห้านะครับปีห้าห้า สามแสนสองหมื่นห้าพันส่งฟรีพันกิโลครับพี่น้อง อ่ะประมาณนี้นะครับผม อยู่ร้านก็พอมีหลายคันหลายรุ่นอยู่พี่น้องโทรมาติดต่อสอบถามกันได้เด้อพี่น้อง ไกลๆก็ แวะมาเบิ่งครับหรือถ้าอยู่ไกลก็ add ไลน์มาคุย มาเบิ่งรายละเอียดกันได้เด้อพี่น้อง วิดีโอคอลหากันได้นะครับผมอ่ะประมาณนี้ครับค่ำมากกันเลยเมื่อยแล้วขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมขอให้เฮงๆรวยๆบ่เจ็บบ่จนจากใจพีซีแท็กเตอร์ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ